ท้องจริงไหม ต่าย ชุติมาโพสต์เองไขข้อสงสัยท้องหรือเปล่าลั่นแฮชแท็กชัดถึงสิ่งมีชีวิตในท้องคือทำแฟนๆเอ็นดูสนั่น พร้อมโฟกัสใครคือคนนั้น เล่นเอาหลายคนจับตามองเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวต่าย ชุติมาหลังไปออกอีเวนต์งานหนึ่ง ด้วยลุคสวยหวานละมุนในชุดเดรสตัวใหญ่ทรงหลวม แต่ทำเอาคนหลุดโฟกัส เพราะความที่ชุดพองตรงกลางทำเอาหลายคนตั้งคำถามว่ากำลังตั้งท้องหรือเปล่า แถมยังสังเกตว่าช่วงนี้เจ้าตัวแต่งตัวด้วยชุดโคร่งๆอยู่ตลอด ล่าสุด 29 สิงหาคม 2567 ต่าย ชุติมาก็ออกมาเคลื่อนไหวไขข้อสงสัย ให้แฟนๆ และชาวเน็ตได้ทราบผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพจากอีเวนท์ที่ตกเป็นประเด็น ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าชุดดูทำให้คนโฟกัสที่ท้องจริงๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่า มีคนขุนดี happy enjoy eating ก็เลยจะบวมๆหน่อยนะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในท้องช่วงนี้ถ้าเป็นพยาธิก็คงจะดี เล่นเอาแฟนๆ อดเอ็นดูที่แฮชแท็กไม่ได้งานนี้ก็คอนเฟิร์มชัดเลยว่าไม่ได้ท้องแค่ enjoy eating เท่านั้นแต่ก็มีแฟนๆ อีกด้านอดแซวไม่ได้ว่าใครคือคนนั้น ที่เป็นคนพาสาวต่ายไป enjoy eating กันนะอีก